อ่าเสานิดนึงไม่เป็นไรอ่ามุมมุมมันจะเริ่มแคบเพราะฉะนั้น เวลาเล็งครับเล็งเสานี่กับกระดิ่ง นะครับ มุมนี้แต่ดีเล็งตรงกลางกระดิ่งนะเล็ง เล็งเฉียงมาตรงนี้หน่อย อันนี้ผมว่าโดนเสาแรกดิ อ่าลองดูครับ
ไหนกันนั่น
อ่านี่ โดนเสาขวาแน่นอนแล้วนะ เออโอเค อ่าเพราะฉะนั้น จังหวะตีอ่าของคุณน้อยต้องจำไว้ว่าเขามีข้อบกพร่องตรงไหนของคุณน้อยคือตรงนี้ครับ
ทำไว้
ลักเลยตีมันกระเด้งกระเด้งนี่คือเท้าเขาล่ำลูก
มันต้องอยู่เสาลูกพอดี
พอ พอล่ำลูกอ่าพอล่ำลูกไม่มันจะเปลี่ยนมุมนี้
เจ้ามันก็ไปทางซ้ายนี่
อ่าพอมุมนี้ปุ๊บเวลาตีปุ๊บมันก็บะโดนเต็มหน้าไม่ แต่ถ้าสมมุติว่าเขาถอยให้ตรงลูกวางไม่มันจะเรียบปืนพอดีเลยแต่ถ้าเอาวางอีกเกินไปไม่มันจะเฉิด
อืม
หันก็ครับ สังเกตว่า
แต่แม่นแล้ว
อ่านี่ขนานเห็นไหมครับ
เจ้า
อ่า ระยะห่างตีเท้าเขายืนเนี่ยมันจะมีผลกับหน้าไม้หมดเลย
มันเอียงซ้ายเอียงขวาไปเนี่ย
อ่าหันก็เพราะฉะนั้นการที่เขาเท้าตรงลูกไม่มันจะอยู่พอดี
อืม
อ่าโอเคครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวฝึกทำกัน
ต่อไปครับคุณเนตรครับ
<laughs> ให้เอาหลอบแหลกได้เลยเนอะอย่างคุณน้อยนะ โอ้ยหอน ขอบมาได้น่ะนะ จริงๆอดไข่หัวเนี่ยมันมันมันว่าไอ้ลงไอ้ลงอ่ะเวนตันน่ะน้อยเนาะนี่น่ะไอ้ลงน่ะนายกเขาอ่ะ
อ่า
น้อยเวนตันกะ
ครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูครูเนตรผมครับตอนนี้ครูน้อยได้รับการแก้ไขไปแล้วเหลือแค่ฝึกให้จำนะครับ อ่ารอบนี้คือครูเนตรตีดูก่อนนะฮะ เยี่ยมครับอ่าอย่างที่แนะนำไว้นะครับ
อ่า เปิ้นอันนั้นมันนี่
อ่า
น้องข้ามเอาคือเปิ้แปดกันนะ
เยี่ยมครับ ระยะหนึ่งเมตรกว่าอ่า น่า
ไล่ไล่ไอ้ฮะ
เยี่ยม
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> อันละ
เยี่ยมอ่ะ เชื่อมได้กะ
อ่า
เยี่ยมเยี่ยม ไอ้เปิ่นนั้นสติดี
อื ม นะ อ่า
เก่า
อ่าเชิญทั้งสองท่านครับของคุณเนตรนะครับอันนี้คือตี ตามถนัดนะครับแล้วก็ผมก็แนะนำในเรื่องของการ
ถนัด
วางไม้แล้วก็
วางใหม่วางเท้า
วางเท้าแล้วก็
วางแขน
แล้วก็อันน้ำหนักคือแหมนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของ การฝึกครับ ทุกคนบ่จำเป็นจะต้องตีท่าเดียวกัน คือดูตีว่าเขาถนัดแบบไหนคือสรีระของแต่ละคนบุคลิกบ่เหมือนกันการจับ นะครับบางคนอาจจะถนัดซ้ายอยู่บนขวาอยู่ลุ่มก็แล้วแต่
นั่นมือแต่พัฒนาเนาะ
อ่าหรือสลับ อ่าอ่า แต่ที่สำคัญคือ
ตึงแต่ใส่ตึงเนาะ
อ่าทุกอย่างจะต้องล็อก
ตึงหมด
ล็อกให้นิ่ง แล้วเวลาตีนะครับพยายามอย่าฝืนจังหวะถ้าฝืนจังหวะปุ๊บลูกมันเพี้ยน นะครับ ผมขอดูคุณเนตรแหมกำ
ครับผม
อ่า อันนี้เดี๋ยวผมจะลองดัดท่าคุณเนตรสักน้อยนะครับเพื่อที่ว่าจะต่อยอดไปในเรื่องของการยิงไก่ได้ตัวเพราะว่าหลายคนยิงไก่แม่นมากท่านี่แต่เวลาไปตีไก่เนี่ยมันตีบ่ได้นะฮะ
แม่น
เพราะฉะนั้นการฝึกท่าที่ถูกต้องมันจะทำให้เขาตีทั้งใกล้ทั้งไก่ได้โดยตีบ่ต้องปรับหนักนะครับอ่า
เมื่อกี้มันน่าจะเข้าเนาะ
อ่า หนึ่งสองสามสี่
ปกติสักกับ นี่ไก่
อ่า
<laughs> ร้องนะ
ผมจำเป็นจะต้อง แนะนำคุณเนตรไว้ตัวเพราะว่าเชื่อว่าถ้ายิงลูกใกล้แค่นี้ท่าเดิมอาจจะบ่มีปัญหา แต่เวลาระยะมันไกลไปหรือว่าต้องสวิง ระยะไกลจังหวะเซิร์ฟหรือจังหวะวางยาวๆเนี่ย
อืม
ท่านี้อาจจะมีปัญหาอ่า
อ่าเดี๋ยวกันฟัง
แต่ตอนนี้ผมจะให้แนะนำคือลองเซตท่าที่ผมบอกก่อนว่า เนี่ย มันอาจจะบ่เข้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่อ่าเท้า ขนาดบิดบิดเท้าประมาณหน่อยครับบิดปลายเท้าวางเพ่ส้นเท้าออกไปอ่าเท้าวางให้ขนานครับ อ่าตรงลูก ตรงลูกเท้าขยับขึ้นมาครับ ขยับขึ้นมาให้ตรงลูกเลยอ่าโอเค ไว้ไม่สบายสบาย อันนี้เป็นท่าฝึกตีผมอยากให้ ฝึกไว้สำหรับอันเวลาเขาตีไก่ตัวเอง
อืม
อ่าจับไม้ครับการจับไม้คือแบบนี้ แต่นิ้วนิ้วจี้นี่ฮกเข้าไปเลยเหมือนกำเลยอ่าแล้วก็ จับมาแบบนี้ครับ นิ้วโป้งโดนอันนี้ทับไว้ โอเคแล้วย่อเข่าลงเล็กน้อย อ่าทีนี้เล็งครับหญิง แขนซ้ายตึงนะครับไหลไหลนี่สูงกว่าไหลนี่ถูกต้อง ย่อเข่าลงเล็กนิดนึงโอเค ยิงครับ อ่าโอเคครับตอนนี้ผมหันละอ่าสังเกตว่าเวลายกไม้ครับ อ่าเฮาวางจะอีแต่เวลาคุณเนตยกมันจะลักษณะนี้ครับขึ้นมาหันครับ ขึ้นมาอย่างอีคือพิษนะครับการการยกไม้คือต้องสื่อครับ
ข้างหลัง
สื่อมาเอียงตัวมาแล้วก็เวียงคือตรงไปผมใจว่ายกขึ้นมาจะอี
เออบน
อ่าลองดูครับยกขึ้นมาตรงๆแล้วก็ปล่อยตรงๆซื่อๆ อ่าลูกที่สองครับลองไปครับลองไปครับขยับมา อ่าข้าวต้องขยับทั้งคู่ครับขยับขึ้นมาตัวเอง อ่า บิดนิดนึง อ่า
แต่
นิดนึงครับ
เป็นสอนมันนะของเปิ่น
ปรับนิดนึงครับ ปรับนิดนึงยกซื่อๆปล่อยซื่อๆ อ่าขยับมานิดนึงย่อนิดนึง
ดอกเขา
เยี่ยม ย่อเขานิดนึงครับ อ่า พยายามอย่าให้มันกลับไปท่าเดิมนะครับอ่าลองฝึกดู เยี่ยมครับ ย่อเขานิดนึง
เดี๋ยวจะสองข้าง
อืมขยับเท้าเข้ามาใกล้ๆลูกผมหน่อย เอานี่มาเพิ่มนะครับ
มาตรงกันนะข้าวไอ้
แล้วก็ตรง ยกยกซื่อๆปล่อยซื่อๆ
เจ้าไปแหงบ่ฮะ
เยี่ยมอ่า ยกซื่อๆปล่อยซื่อๆ นั่นแหละ เพิ่มแห้งแหมน้อยปล่อยฟอลลูตามน้ำหนัก โอเคครับผมอ่าขอบคุณทั้งสองท่านมานี่ครับเชิญครับอ่า นี่ครับก็ สาเหตุที่ผมสอนให้จับแบบนี้เพราะว่าเวลาเขาตีตีไกล มันจะจับได้แน่นแล้วก็สามารถสวิงได้สูงแต่ถ้าเขาจับแบบนี้
อ๋อ
ไปมันถึง
มันไปมันได้
มันเป็นน้อยเดียวนะ
เพราะฉะนั้นนะครับ การเริ่มต้นฝึก ถ้าจับได้ถูกต้อง เขาแค่เพิ่มระยะโดยการยกไม้ให้สูงครับถ้าต้องการไกลก็สูงขึ้นแหม การไกลแหมสูงขึ้นแหม ท่าเดียวแต่ถ้ามันยิงเขาจะอี วางเข้าหมท่าหนึ่ง เสิร์ฟเข้าไปหมท่าหนึ่ง
อืมแม่น
มันร่างกายมันประจำ
เราหาเดียวกันหมดเลยกะ
อ่ามาท่าเดียวกันหมดครับเพียงแต่ว่าเพิ่มระยะในการสวิงนิดเดียว โอเคครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่ผม ได้มาแนะนำสมาชิกผ่านและ ผมจะสอนได้นะ ผมจะติดตามด้วยนะ อ่าแล้วเดี๋ยววันไหนผมว่างผมจะมาติดตามความคืบหน้าของ ครูน้อยแล้วก็ ครูเนตรนะครับสำหรับใครอยากจะมาแอลเล่นที่สนามอำเภอพานนะฮะ เชิญได้เลยครับผมตอนนี้สนามถึงแม้ว่าจะมีน้ำขังอยู่ห้องแต่ โดนแดดฝาดสักวันสองวันผมคิดว่าคงจะแห้งแล้วก็หญ้าสวยงามมากนะฮะแล้วก็ถ้ามีโอกาสเราอาจจะมาปะกันตัดนี้ตัวนะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนและเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะนำแนะนำเกมใหม่ๆให้สมาชิกได้รู้จักกันแหมนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ
ครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านคร
ครับครับครับผมคัรับครับสวัสดีคร
บ สวัสดีครัั
บ
บ